สวัสดีครับ ผมอาจารย์นิพัฒน์ปัญญาวนันท์หรืออาจารย์แปนครับ จาก Interactive Digital Art มหาลัยธุรกิจบัณฑิต หรือเรียกสั้นๆว่า ANTDPU ครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ tracking นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปถ่าย footage เนาะ เก็บ footage นะครับ ถ่ายมาบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะทำการผสมผสานเรื่องของ CG เข้าไปนะครับ มีการ track test ว่ามันอยู่ไหม track ติดไหมนะครับ แล้วก็ใส่ลูกเล่นเข้าไป มีลูกบอลเนี่ยมาเกาะที่ตัว รถยนต์นะครับ แล้วก็ render part ต่างๆ มีการแยกนะครับ แสงแยกเงาแยกความมันวาว specular reflect refract ต่างๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มา composite รวมกันนะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับจะเป็นการผสมผสานระหว่าง footage จริงๆเนาะที่เราไปถ่ายมานะครับ แล้วก็มีตัว CG เนาะมีการ tracking นะครับ แล้วก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ การใส่แมสนะครับ มีการ render part render แยกนะครับต่างๆ แล้วก็ composite รวมกันเดี๋ยวเรามาทำซีนนี้กันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปก่อน ก่อนอื่นนะครับผมได้ทำการไปถ่าย ตัว footage นะก็ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ช่วงที่ถ่ายเก็บงานตัว footage นะครับเราก็จะเลือก ช่วงที่คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะเอาตัว CG เนี่ยมาลงได้ มีการขยับกล้องเบาๆนะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ อาจจะต้องวาง timing ของงานดีๆ แล้วก็ไปตัด อยู่ในช่วงที่เหมาะสม นะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยว step ต่อไปตอนนี้เราได้วิดีโอตัว footage มาแล้วนะครับ เราต้อง ขั้นตอนต่อไปเราจะเปิดตัว After Effects ขึ้นมา โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเปิด After ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ หลังจากนั้นนะครับ เราเปิด After Effects ขึ้นมา ผมลากตัว Footage เข้าไปนะครับ ใส่ไว้ใน ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นผมลากลงมานะครับ เพื่อเปิด ดู timing ที่เรา เหมาะสมเนาะประมาณนี้ พอได้ประมาณนี้ผมจะทำการ ทำอยู่สักประมาณสิบกว่าวิแล้วกันนะ โดยคร่าวๆประมาณนะโดยประมาณนะครับ จะล็อก ลักษณะให้มันขยับสักนิดนึงนะจะสักประมาณ สิบ วิแล้วกัน หลังจากนั้นผมทำเป็น image sequence เนาะ ผมได้ถ่ายตัว footage เนี่ยใช้ frame rate นะครับ ยี่สิบสี่ เฟรมเนาะ อ่าเราต้องจดบันทึกไว้ด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินะครับ แล้วก็กดโอเคไป หลังจากนั้นผมจะทำเป็น image sequence นะครับ แล้วก็กดโอเคไปก่อนตรงนี้ ผมจะเลือกเป็น พี เอ็น จี sequence นะครับ แล้วก็โอเคไป เบาหาที่อยู่ให้มัน ผมจะใช้เป็นตัวนี้ละกันนะครับ ตั้งชื่อสักหน่อย ตรงนี้ผมจะขอใช้เป็นจุดนะครับ แล้วก็กด เซฟไปนะครับ หลังจากนั้นทำการ render มันก็จะทำการแตกจากตัววิดีโอให้เป็นภาพนะครับ เป็น image sequence ให้เรา อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรา render เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะออกมาจากวิดีโอนะครับ แตกมาเป็นภาพแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการจำลองเหมือนเป็นภาพติดตาเนาะ อ่า ภาพที่มันเรียงต่อๆกันแบบนี้ก็จะทำให้เราเหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดโปรแกรม tracking ขึ้นมาโอเคครับ ก็โปรแกรม tracking นะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับ ก็เลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะมีอ่า พี เอฟ Tag ก็ดีนะครับ หรืออันนี้ผมใช้เป็นอ่ะจะเป็น Boujou ก็ได้นะครับ มันมีหลายโปรแกรมมากนะครับในการ tracking ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ เลือกได้เลยอ่ะผม Open เข้ามา ทีนี้ผมเก็บภาพนะตอนถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็คือถ่ายเป็น ยี่สิบสี่ เฟรม ทีนี้เราก็ต้องมาปรับเนี่ยครับ เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมให้เท่ากัน มันก็จะเข้ามาตามนี้เลยนะครับ ก็ทำการโอเคนะครับ จะได้ลักษณะนี้ มันก็จะรันให้เราตามนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการ track ในโปรแกรมนี้ก่อนเพื่อเอาค่ากล้องออกไปใช้งานนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ track feature นะครับกดไปเอาไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้นะพอเลื่อนปุ๊บมันก็จะขยับเนาะ track feature นะครับ กดหนึ่งที่ผมจะเปิดเป็นตัว Advanced ขึ้นมา ตรงนี้ผมจะขอในช่องของ Max นะครับ เปิดให้สุดไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ สามารถเลือกตัวความละเอียดนะครับ ให้มากที่สุดนะ มันจะได้ตัวจุดตรงนี้จุด track เนี่ย มันจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมขอเปิดสุดเลยแล้วกันก็กด start ไปปุ๊บแล้วรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ตัว track มันก็จะไปเกาะในจุดที่มันมี contrast สีที่มันต่างกันนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดผมไม่เพิ่มที่พื้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะเนื่องจากสีไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ตอนนี้ก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากเราก็คัดมาหนึ่ง หนึ่งช็อตเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้จุด track มาประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างมีความละเอียดที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ สังเกตว่ามันก็จะเก็บ detail ของส่วนต่างๆของฉากนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราทำการ Camera Solve ไปนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ ก็กดโอเคไปเลยก็คือเอาทั้งหมดเลยติ๊กตรงนี้ด้วย Optimize Camera ไว้ด้วยนะครับ ก็กด Start ไปตรงนี้ใช้เวลาไม่นาน มันจะเปลี่ยนจากตัวที่มีหางเป็น tail เมื่อกี้นะครับ ตัว Track Feature เนาะ จะเปลี่ยนเป็นจุดนะครับ ยิ่งจุดเยอะยิ่งดีนะ มันจะมีความต่างให้เราทำการ track ได้นะ ในที่นี้ผมจะ test ด้วยการเดี๋ยวจะเอาตัว CG เนาะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เราหาจุดที่มันจะไม่หลุดนะครับ step ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการหาตัว geometry นะครับ แล้วก็ทำการสร้างแกนต่างๆขึ้นมา เดี๋ยวเรา add ไปก่อน เพื่อให้มันมีค่าตรงนี้เราจะหาตัวติ๊กนะครับ ค่าตรงนี้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่า ผมเลือกตรงกลางๆแล้วกัน เราต้องมากะดูเนาะว่าจุดไหนเนี่ยที่มันขยับซ้ายขยับขวาแล้วมันไม่หลุด ไม่หลุดเฟรมด้วยเนาะ มันจะได้ track ติดได้ง่ายนะครับ เราก็ทำการ connect มันเข้าไป มันก็จะเป็น track หนึ่งจุดให้เราแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ add เข้าไปอีก ผมเปลี่ยนเป็นด้านแกน x บ้างนะครับ แกน x เราก็มาดูลักษณะของแกน x นะ ผมก็จะทำการหาจุดที่มันเป็นไปได้เนาะ เวลาขยับซ้าย ถ้ามันหลุดแบบนี้มันไม่ได้นะ จุดที่มันอยู่ขอบๆแบบเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัว CG มาเข้ามาเนี่ย ผมจะเลือก อะไรประมาณนี้ละกันกด เมาส์ซ้ายนะครับ ลากไปเลยแล้วกด อ่า control นะครับ กดอีกจุดหนึ่ง ให้มันเป็นขนานกันแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ผมจะเลือก CG มาไว้แบบใกล้ๆตรงนี้แล้วกัน อ่ากด connect ไป มันจะขึ้นเป็น สอง จุดแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการ add ค่าเขาอีกนะครับ เปลี่ยนแกนตรงนี้เป็นแกน เป็นแกน Z นะครับ ทีนี้แกน Z เราก็มาดู เราจะเกาะ CG แค่ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก อันนี้ต้องลองขยับดูก่อนนะ โอเค ผมเลือกแค่จุดตรงช่วงข้างหน้าแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ อาจจะแถวๆนี้ก็พอ นะครับ แล้วก็ connect ไปนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสกันนะครับ โอเค เราสามารถที่จะปรับมุม ตอนนี้มันเราทำงานอยู่ในมุมของ ทู ดี นะครับ มันก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้เนาะ เวลาเราเคลื่อนไปนะครับ มันก็จะเห็นเป็นลักษณะจุด track ที่ติดตามภาพแบบนี้ ทีนี้เราสามารถที่จะไปดูในมุมของ ทรี ดี นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตรง ทรี ดี ขยับ อ่า กดชิปเมาส์ซ้ายนะครับ ไปที่ที่ว่างนะครับ ขยับได้ อ่า ชิป แล้วก็เมาส์ขวาเนี่ยจะเป็นการซูมนะครับ แล้วก็ จะเป็นลักษณะนี้ อ่า ถ้าชิปเมาส์ซ้ายและเมาส์ขวา นะครับ กด กดพร้อมกันเนี่ยจะเป็นการแพนแบบนี้นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำการ อัปเดต ไปที่ Origin นะครับ ตอนนี้ อ่า ค่าของ Origin กดอัปเดตไป สังเกตว่าพอเราอัปเดตปุ๊บ จุด track เนี่ยมันดูมีท่าทีที่ติดไปกับพื้นแบบนี้ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่ามันจะน่าจะติดนะ อัปเดตทุกตัวนะครับ x แกน x ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เวลามันติดไม่ติดเนี่ยสามารถดูได้ที่ตรงพื้นเนาะว่าถ้ามัน track กับพื้นเนี่ยเพราะว่าเราเลือกตัวที่เป็น ทู ดี เนี่ย ระยะ โฟกัสแค่ตรงนี้ นะครับโฟกัสแค่ตรงนี้เลยนะครับที่เราจะเอา CG มาไว้ นะ อ่ะ แล้วก็สามารถที่จะ test ได้นะครับผมสร้างตัว ตัวแมลงนะครับ ตัวแมลงขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ถ้าได้ ถ้าได้แบบนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าที่เรา track นะครับ น่าจะ น่าจะติดแล้วแหละนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ export นะครับ export ก็ไปที่ตัว export camera นะครับ ในที่นี้ผมจะไปใช้กับโปรแกรม มันจะมีให้เราเลือกนะครับ สามารถเลือกได้นะ มีเยอะมากนะครับ ใช้ Houdini ใช้ Maya นะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ในในที่นี้เราจะใช้กับ Maya เนาะ ผมเลือกเป็น อ่า dot ma แล้วกันนะครับ และนี้มันก็จะเป็น อ่า สองร้อยสี่สิบสอง เฟรมนะครับ N ที่ สองร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ตรงนี้สเกลผมจะเพิ่มเป็น สิบละกันนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบาเข้าไป ผมขอ ก๊อปที่อยู่สักหน่อย ผมขอเซฟทับซีนเดิมเลยแล้วกัน แล้วก็ Export ตัวกล้องไปนะครับ ก็กดเซฟ เราจะถามว่าเซฟทับไหม แล้วก็เซฟทับไปเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นเราเปิดโปรแกรม Maya ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดหลังจากที่เรา Export ไปเนาะ เราก็ทำการ Open นะครับ ตัว Camera ไปนะทีนี้จะเห็นว่าจุด track นะครับ มันก็จะเกาะตาม grid ตามภาพตรงนี้เลยที่เราเข้ามาเนาะนะเราสามารถที่จะไปปรับที่มุมกล้องได้นะครับอ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ เวลาเราขยับเฟรมจะเห็นว่ามันมีตัว locator ตรงนี้นะครับ ติดตาม grid โอเคครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะทำการเปิดอ่าตัวนี้ขึ้นมาเช็คก่อนเนาะอ่า timing ของเรานะครับ ตรง time slider นะครับ ในช่องของ preference ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ต่อวินะครับ กดอ่ะตัวนี้ all ไปด้วยนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปลี่ยนให้มันเท่ากันนะครับ ทั้งในโปรแกรม Track นะครับ แล้วก็ใน After Effects นะครับ ที่เราถ่ายมาเนาะ ตอนที่เราถ่ายกล้องมาเราก็จดไว้ด้วยนะครับ กด save ไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้อ่า frame rate มันจะได้ตรงกันเนาะ เดี๋ยวไปตอนไป render แล้วไป comp เนี่ย มันอาจจะเกิดการเหลื่อมกันของเฟรมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนถ่ายเราต้องเก็บค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นผมจะสร้างพื้นขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้ไปที่มุมกล้องนะขยับสักหน่อย จะได้ plane ประมาณนี้เนาะเราสามารถเปิดสองหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้เปิดเป็นมุมกล้องหนึ่งอันนะครับ แล้วตรงนี้จะได้เอาไว้ขยับ นะเวลาผมจะทำการ Lighting เนี่ยจะชอบ เปิดเป็นสองหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมสร้างเป็น บล็อกสักอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่อลอง test ดูก่อนนะครับ ขั้นตอนมันก็จะ ค่อนข้างที่จะมี มีความซับซ้อนนิดนึงเนาะตรงนี้นะครับ ทีนี้ step ต่อไปเดี๋ยว ผมจะทำการ อลอง ใส่เฉดอะไรง่ายๆแล้วกันนะครับ เพื่อเห็นชัดๆผมขอเปลี่ยนสีสักนิดนึง หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลอง test โดยการ สร้างไฟขึ้นมาสักดวงหนึ่งครับ แล้วก็ ปรับให้มันเป็น เก้าสิบ เนาะเพื่อจะได้ อันนี้เรา test ก่อนนะว่า object ที่เราได้มาเนี่ย เวลามันอยู่ใน scene แล้วเนี่ย องศาเนี่ยมันได้พอได้ไหมนะครับ กับการ track นะถ้าเราขยับดูก็สังเกตว่ามันก็จะติดแบบนี้เนาะ ก็ก็ถือว่า น่าจะโอเคนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มตัว exposure ไฟไปก่อนนะครับ ถ้าเรา render ดู ขอ render แบบ pure ๆก่อนนะ ตัวนี้เราจะใช้ตัว Arnold Render นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ใหญ่ไปแล้วก็ขอลด ตอน test นะไม่ต้องไปใช้ resolution เยอะนะครับ ผมใช้แค่ประมาณหนึ่งแล้วกัน ก็ตอนนี้ยังมองไม่ออกเนาะเพราะว่ามันมีพื้นเข้ามาบัง ตัวแสงตรงนี้ เราสามารถปรับ exposure ได้นะ real time นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นผมจะทำการใส่เฉดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำการติ๊กที่ Arnold นะครับ ทีนี้เราหา เอ ไอ Shadow Matte นะครับ ใส่เข้าไป มันก็จะได้ลักษณะของ เงาเนาะที่มันพาดผ่านกับตัว Object ลงพื้นเข้ามาลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมองง่ายขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมใส่แค่ตัว Area Light นะ ดวงเดียวเพื่อเป็นการเช็คนะครับ เพื่อเป็นการเช็คตรงนี้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัว Test Resolution นะครับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อความรวดเร็วเนาะ มันก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้ ซึ่งซึ่งเรามองแล้วว่ามันก็ น่าจะพอได้กับการที่เราไป track มาเมื่อกี้นะครับ ผมขอ ถ้าเราลดขนาดจะสังเกตว่าเงาเนี่ยมันจะคมขึ้นเนาะ อ้างอิงจาก footage รถที่มีเงาอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับ ถ้าเราไปถ่ายเนี่ยเราจดช่วงเวลามาด้วยก็ดี นะมันจะได้ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะซึ่งเราจะใส่ไฟไปแค่ดวงเดียว เดี๋ยวขั้นตอนการ Lighting เดี๋ยวเราจะมา Lighting กันอีกทีนะครับ อันนี้เราจะ แค่ test ก่อนนะครับ ว่าเวลามันอยู่ในฉากมันได้ ประมาณนี้ไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอลบ ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอา ทีนี้ให้เราทำการ import นะ CG ที่เราจะใช้จริงๆนะครับ ก็ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นตัวรถละกันเนาะอ่ะ import เข้ามา เราสามารถที่จะไป animate อ่ะตัว CG เนี่ยมาก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อย import เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ จะ reference ก็ได้ ทีนี้ผมจะ import เข้ามาเลยละกัน แล้วก็ ผมย่อ เดี๋ยวเราจะมามาทำการ lighting กันในนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะจะเป็นอีก part หนึ่งเนาะ ตอนนี้เราทำการ tracking มาแล้ว ผมขอปรับสเกลนิดนึง ในที่นี้ก็ ดูตามอัตราส่วนนะครับ อ้างอิงจากรถด้านหลังได้เลย ถ้ามันอยู่หน้ากล้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปรับ ตาม ตามความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามาหน้ากล้องเนี่ยรถมันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ จริงๆแล้วตอนถ่ายเนี่ย อันนี้ผมเคลื่อนซ้ายขวา จริงๆเราจะถ่ายแบบมูฟไปข้างหน้าก็ได้นะ เอาวางประมาณนึงแล้วกัน มันจะได้เห็นชัดๆ ผมขอวางเป็นกลางซีนเลยแล้วกัน ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ ตอนนี้ก็ถือว่า แท็กติดพอสมควรนะ สเกลนี่เรา กะกันเองเนาะตรงนี้ จะเล็กจะใหญ่เนี่ยก็ ลองใช้สายตากะดู จะประมาณนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองมา render test กันก่อนนะครับ ผมเปิดเป็นเต็มหน้าจอเลยแล้วกัน นะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ exposure ของไฟเนี่ยเราใส่แค่หลอกๆก่อนนะครับ อ่า ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามา render แป๊บนึง อ่ะ จะขยับเข้ามาใกล้กล้องอีกนิดนึงก็ได้นะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ CG ที่ track มาจริงๆเราไป animate มาก่อนก็ยังได้นะครับ แล้วก็ลอง นะจริงๆเราต้อง playback ดูเนาะเดี๋ยวเราจะ มีการเอาลูกบอลนะครับ เอามาติดกับตัวรถนะ อย่างที่ให้ดูช่วงต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนนั้นกัน นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะคาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ